เครื่องเล่นนี่ขอให้บอกนะครับคันนี้นี่ ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝันแล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ พามาขึ้นมันนี่แล้วครับวันนี้นู่นนะอีเขียวนะครับผมเต็มรถแล้วนะครับ นี่เลยฝั่งโน้นก็จะเป็นเสียงของลุงฟิวบ้านสีแยกนะครับ นู่นนะหอบดูฝั่งโน้นนะครับผมสงสัยจะเหนื่อยมากนะ เจ้าของเจ้าของขับโหดเกินนะครับส่วนผมก็จะเอา คันนี้ไปขึ้นมันฝั่งโน้นนะครับ สองสามร่องนะครับแล้วก็ไปรวมกันกับลุงฟิวนะ ส่วนของผมก็เอามาไถหัวนะครับไถหัวเสร็จแล้วก็จอดนะครับแล้วก็เอาคนเอาต้นกระบ้านเนาะ ไป เดี๋ยวใส่หัวก่อน แวบ ไป นี่เลยครับ นี่นะหัวมันฝั่งนี้ก็โดนร่มนะครับจะไม่ใหญ่ฝั่งนู้นหัวใหญ่ๆกว่านะครับ นี่นะครับ มา ได้เก็บต้นมันขึ้นรถก่อน กองแรกของเรา ฝั่งนี้มันโดนร่มนะครับหัวก็จะไม่ใหญ่นะครับมันตัวนี้ก็มัน แปดเดือนนะครับของช่างผี โอ้ฝั่งโน้นนะ เสียงดังมากเลยนะฝั่งโน้นนะ คนขับโหดมากเลยนะครับฝั่งโน้นนะ โอ้ เฮ้ยสัมเภาบัญญัติเลยอ่ะพืชเลย อ่ะพืชอ่ะพืช ตัว อ่ะพืชประมาณใหญ่นะผมเคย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 ไอ้ เฮ้ยนี่แบบคนว่าพืชนะ เอามาขึ้นมาเลย โอ้ฝั่งโน้นนะ เราตัดก่อนนะครับ เออ เออแต่ขบานร้อยห้าสิบบาทไม่ได้ถึงเย็นเฮ้ย เอา เอา เออ เออถอยอีกเอา เอาถอยอีกเอา เอา โอ้ผมเชื่อแล้วว่าร้อยห้าสิบบาทไม่ถึงเย็นนะรถนี้นะ วิ่งรอบเดียวนะครับร้อยห้าสิบบาทไม่ถึงเย็นนะครับ เออไม่ได้แล้วไป ไปนะ แม่พอผมมาแล้วไม่แรงนะ เรื่องเล่นนี่ขอให้บอกนะครับคันนี้นี่ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไปยาวๆเลยนู่น เรื่องเล่นนี่ขอให้บอกนะครับคันนี้นี่ โอ้ ผม ออกเลย เอา ไปเอาตรงไหน ไป เอาขึ้นเขาแล้วนะครับ ยางหลังมันยางใหญ่นะครับหน้ามันหน้ามันกว้างนะครับ เป็นยางหน้าหน้ามันแบนเนาะของรถกระบะซิ่งนะครับ เอามาใส่ ถ้าเป็นยางแบบแหลมๆหน่อยนะครับมันก็จะ ไปได้ง่ายๆนะครับแล้วก็แรงเครื่องเยอะนะครับ มันจะฟรีนะครับ ถ้าไปเบาๆนะครับเดินเรื่อยๆก็ไปได้สบายนะครับ แต่ว่าคนนี้เขาเขาบอยเขาค่อยไม่เป็นนะครับโชเฟอร์คนนี้ ต้องแรงนะครับ นี่ครับเสียงหอบก็จะเป็นเสียงของขากวนาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม เอามาใส่กันได้นะครับผม ตัวนี้ก็เพิ่งใส่ไปเมื่อวันก่อนนะครับผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับเพราะว่าใส่ใส่ตอนกลางคืนเนาะ ก็ ใส่ไปแล้วก็เครื่องสู้กว่าเดิมเยอะนะครับ นี่นะครับถ้าไปเดินเบาๆนะไปได้แน่นอนนะครับแต่ว่าคนขับรถนี่ค่อนข้างที่จะแรงนะผมเบาไม่เป็นนะ เกียร์ดีดนะ ถอยขึ้นเขาด้วยนะครับ นี่ อันนี้ระบบเดียวนะครับ พอนี่โอ้โหลั่นไม่รู้ว่ากล้องผมมันมันจะรับเสียงได้หรือเปล่านะครับ เสียงนี่กระแทกเก็บแก้วหูเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไป เก็บฝั่งโน้นต่อนะครับนู่นเลยมีดผมก็อยู่นู่นนะ วิ่งมา <laughs> ไปมุมงองเลย เร็วมุมมาเร็ว นี่นะครับหัวมัน มันแปดเดือนนะครับตัวนี้ อ้าวตัวนั้นถอนแล้วนึกว่ายังไม่ถอน นี่ครับ ส่วนพันธุ์ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับนี่เลย ราคาก็ตอนนี้ก็ที่บ้านนะครับขายสองบาทห้าสิบนะครับผมไม่ได้วัดแป้งนะครับ สองบาทห้าสิบไม่ได้วัดแป้ง อ้าวขึ้นมาแป๊บเดียวจะเต็มแล้วนะลงโฟนะ
คุณไปทำอะไรมา
ผมไปไม่รู้หูมันวิ่งวิ่งนะมัน
เขามาทำไมเมื่อกี้
ไม่รู้ทำไมนะครับ
เขาทำอะไร
สงสัยเขาเรียกร้องเขาเรียกร้องให้ผมไปถ่ายนะผมไม่ไปถ่ายสักทีนะ ก็เลยทำแบบนี้แหละผมจะได้วิ่งไปสงสัยจะประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวก็น้ำมันหมดอยู่ลานมันต้องลากกลับบ้านอีก
ร้อยห้าสิบบาทไม่ถึงเย็นนะ <laughs> แต่ของผมร้อยร้อยห้าสิบบาทนี่สองสามวันนะถ้าทำงานทั้งวันนะครับ ร้อยห้าสิบบาททำงานทั้งวันก็น่าจะสองวันนะครับประมาณนี้แหละ ไป นี่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นมันก่อนนะครับผม ไปแบบไม่ต้องเหยียบทางนะครับ ไปแบบไม่ต้องเหยียบทาง
แต่ชอบตีลังกา
เอาเอกเอา